กิน
นั่น
อุ้ย
ลุกกันได้ <laughs> ย่างก็ได้ได้ลูก
โอ้
แต่กี้สิใส่ไม้สักได้เห็นบ่แม่ออกมาแต่พุ่น
ค่ะตอนแรกอัน
ได้ใส่
ป้าดลุกพึบพับเลยนะ
ว้าย
โอ้ย
บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้เบาอีหลีได้ลูกเอ้ย
ลุกพึบพับเลย แม่ลุกพึบขึ้นเลยมั้ง
เออบ่ได้แต่เก่าเนี่ยมันสิค่อยจับค่อยอันนั้นได้เจ็บแต่กี้นั่นหาแนวจับแนวเฟื่อจังลูกได้อันนี้ให้ลูกตะปับแป๊บโลดลุกขึ้นได้อีกให้เอาอีกก็ได้อีกอยู่เดียวนี่
ไหนแม่ลุกขึ้นไหมลูกแม่ลุกขึ้นไหมลูกโอ้
นี่ นี่เด้อยานี่เด้อ ดีบูนนี่เด้อ อาการก็ดีขึ้นปวดแข้งปวดขาแม่สาครลองกินยานี่ยาดีบูน ลองกินแล้วอาการดีขึ้นไข้ขึ้นปวดแข้งปวดขาก็ไข้ขึ้นปวดแข้งปวดขา หน้ามืดลางมือก็หน้ามืดก็แจ้งขึ้นมาตาเฮากินยานี่แหละลองกินยาอันนี้แหละอาการไข้ขึ้น แต่กี้หน้ามันสิมัวตามันสิมัว แต่ข้าได้ลองกินยานี่มาแล้วดี ตาก็แจ้งสว่าง
แม่กินดีบูนตาแจ้งนำบ่จ้ะ
จ้า
กินดีบูนกับตาแจ้งบ่แม่
จ้า
อ๋อแล้ว
แต่กี้มันสิมัวเด้ตาแม่มัวเด้
โอ้บ่จ้ะแม่
จ้า
โอ้ยก็ดีแท้ และอาการปวดล่ะคะแม่
อาการปวดก็ทุเลาลงค่อยลง
ค่ะ แม่กินไปทั้งหมดหมดกล่องหนึ่งแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะหมดกล่องหนึ่งแล้วแม่รู้สึกดีขึ้นตอนซองที่เท่าไหร่ที่แม่กินนะคะ
ซองที่สามที่สี่จ้า
ซองที่สามที่สี่
จ้า
แม่ดีขึ้นแบบใดคะ
ดีอาการปวดก็น้อยลงแล้วก็เอาไปมามันก็หายไป
อ๋อค่ะ
ลุกขึ้นคล่องง่ายหัวเข่าก็ลุกขึ้นคล่อง
ค่ะ
ตาก็สว่างขึ้น
อ๋อเกี่ยวกับสายตานำตาแจ้งขึ้นบ่คะ
จ้า จ้าปวดนำแข้งนำขาลุกยากย่างยากไปยากนี่แล้ว
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยลุกขึ้นคล่อง
ค่ะ
ลุกขึ้นง่ายเบา
ค่ะ
เบาแข้งเบาขาเบาหัวเข่า
ค่ะ
นี่ละแนวอาการแม่เป็นก็ได้ เดี๋ยวนี้ไข้แล้วอันข้อเสื่อมนั่นก็มันอยากหายแบบทุเลาแต่กินยาดีบูนเข้าไป
ค่ะแม่กินแบบใดก็ค่ะ
กินกะเทลงชงชะน้ำธรรมดานี่แหละจ้า
แม่กินแบบผงแม่นบ่คะ
จ้าแบบผงจ้าจ้าแต่กล่องหนึ่ง
ค่ะ
รู้จักว่าอาการดีขึ้น
ค่ะอาการดีขึ้นตั้งแต่ซองที่สามที่สี่เลยบ่คะ
จ้า
ค่ะ
ทุเลามาแล้วก็บ่เจ็บคือเก่าแล้วก็ซ้ำอันกินยานั่นล่ะไข้ขึ้นมาอยู่บัดนี้แม่ก็สิเริ่มกินกล่องที่ส 2กินไปเรื่อยๆพุ่นละ กินจนมันหายมันเศร้าพุ่นละเอากล่องที่3ที่4ต่อไปเรื่อยๆจนมันหายปวดคักๆพุ่นละ กินลองเบิ่งเด้อ อันผู้ใดเก็บแข้งเก็บขาตามัวก็ได้ลองเบิ่ง ยาดีบูน แม่สาครกินนั้นมันไข้ ดีขึ้น
แม่มีอาการตาจั่งใดก่อค่ะมันคือเฮ็ดให้ตาดี
มันตานี่มันสิมัวเฮาเหลียวไปมันสิมัวมันสิบ่ค่อยเห็นบ่แก้ง นี่มันสิแกล้งเฮาเหลียวไปมันก็สิแกล้งเห็นหน้าคนหน้าหยังไป
เพราะ
แต่กี้มันสิบ่ฮู้จักว่าเป็นหน้าคนมันสิเป็นมัว
ตาแจ้งขึ้นบ่คะแม่
ๆจ้าตาแก้งขึ้น
อาการปวดก็ดี
จ้า
แต่ก่อนเราอ่านบ่ได้ในหนังสือโทรทัศน์
อันใดก็ค่ะพ่อ
แต่ก่อนเราอ่านเบิ่งตัวหนังสือโทรทัศน์นั้นเราบ่เห็น
บ่ค่ะพ่อ
แล้วว่าจะออกมาเราจะอ่านโลดชื่อผู้นั้นชื่อผู้นี้เราอ่านได้
อ๋อแม่เว้าให้ฟังแหน่ค่ะแบบที่พ่อว่าน่ะค่ะ
แต่กี้ตามันมัวมันบ่เห็นหุงอ่านหนังสือก็บ่ได้แต่ข้ากินดีบูนนี่แหละ ตัวหนังสือออกจากโทรทัศน์หูจักอ่านได้เบิดแต่กี้มันสิมัว
อ่านหนังสือบ่ได้
บ่ค่อยเห็นหุงอ่านหนังสือก็บ่แจ้งบ่ชัด อ่านหนังสือบ่ได้แต่ข้ากินดีบูนนี่แหละตาแจ้งตาชัดอ่านหนังสือได้
แม่ดีขึ้นเกี่ยวกับสายตานำบ่คะ
จ้าเจ้าสายตานำตาลายที่แรกตามัว
เราเบิ่งเราจะบ่เห็นตาเราจะเป็นฝาอยู่นี่
แต่ข้ากินนี่แหละตาก็แจ้งเห็นหน้าลูกก็แจ้งมาได้เลยนี่แต่กี้มันจะเป็น
มันคือเบิ่ง
อันตอนหนูมาที่แรกอันมั่วๆบ่คะแม่
มัวๆจ้าเป็นมัวๆ
มัวยังมัวอยู่
สิจะจมอยู่เรื่อยว่าตาบ่เห็นตาบ่เห็น
จะ พาไปหาหมอพอละหมอตา
บัดนี้นี่มื้อนี้หนูมาเห็นหน้าหนูชัดขึ้นบ่คะ
จ้าเห็นหน้าชัด
โอ๊ย <laughs> ดีใจค่ะขนคิงลุก
เออ
<laughs> ขนคิงลุกเลยค่ะโอ๊ย
ดีอีหลีได้ลูกบ่แม่นแม่เว้าได้แจ้งอีหลีตาแม่
โอ๊ยหนูขนคิงลุกเลยค่ะสาธุ
แม่ก็สาธุคือกันให้มันดีมันเช้า
ค่ะอยากให้แม่แข็งแรงอยากให้แม่ดีขึ้นอยากให้แม่หายเจ็บหายปวด
เออ แม่น
ตากระแจ้งออกโอ๊ยสาธุได้เอายาดีมาให้แม่กินให้พ่อกินโอ
แม่นแหละเออ๊
ย
สาธุลูกเต้าได้ยาดีมาให้แม่กิน
ที่รูปดาราออกมาเราจะว่าบักนั่นบักนี้เราจะมาได้
โอ๊ย
แต่ก่อนเราหูเราจะอ่านยาก
โอ๊ย
ตาเรา
อุ๊ยสุดยอด
เราจะนอนเบิ่งหนังเราจะเบิ่งบักนั่นบักนี้เราจะอ่านออก
โอ๊ยขนคิงลุก
เราเป็นคนมักอ่านพอมาอ่านมักอ่านหนังสือ
พ่อแม่ขนาดนั้นเลยบ่จ้ะ โอ้คือป๊าด
อ่านได้แล้วในโทรอันในอันอีหยังออกมาหนังสือออกมาในโทรทัศน์
แต่กี้มั่วมั่ว แต่กี้มั่วไปหมดเลยบ่ค่ะแม่
จ้ะมันสิมัวมันสิบ่รู้โตว่าเป็นตัวหยังตัวหยังนะ
รู้จักซื้ออีซื้ออี
โอ้
รู้จักซื้ออุซื้ออูล่ะ
อ๋อ อันกินจักมื้อคะแม่ที่แม่เริ่มเห็นตาแจ้งออกอะค่ะ
มันก็
สามมือวะสองมือสามมือนี่เรา
2มื้อ 3มื้อมันก็เลื่อนค่อยเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกเห็น แจ้งแจ้งออก
เรากัน
หน้าหนูนี่ก็เห็นชัดขึ้นบ่ค่ะ
จ้าเห็นชัด
มื้อหนูมามื้อแรกนี่บ่ชัด
แม่น
โอ้ย คือดีคักแท้โอ้ยสุดยอด
เห็นคนน่ะเห็นคุมุมคุมุมเอ้ยแต่กี้
เราเห็นคนทงหน้าแล้วไปสองคนสามคนไผก็หลายคนแถวแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวนี้แจ้งแล้วชัดแล้ว
มื้อนี้ก็แจ้ง
จ้ามื้อนี้ก็แจ้งแล้ว กินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดตามืดตามัวลายตานั่น
ค่ะ
ยายสะคอนกินแล้ว มันดีมันเศร้า เก็บแข้งเก็บขาก็ดี หัวเข่าแต่กี้เนี่ยโอ้ยลุกขึ้นนั่นค้ำพุ่นค้ำพี่ เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นง่ายแล้วเดี๋ยว <laughs> บ่ได้แต่เก่าเนี่ยมันสิค่อยจับค่อยอันนั้นได้เจ็บแต่กี้นั่นหาแนวจับแนวเฟือจังลุกได้อันนี้ให้ลุกแต่ปั๊บแป๊บโลดลุกขึ้นได้อีกให้เอาอีกก็ได้อีกอยู่เดี๋ยวนี้
ไหนแม่ลุกขึ้นไหวเนาะแม่ลุกขึ้นไหวเนาะโอ้
นี่นี่เด้อยานี่เด้อ
โอ้ย
ดีบูนนี่เด้อ
ใส่แม่นั่งลูกแม่ แม่นั่งลงทันทีได้บ่
ได้นั่น
โอ้ยสุดยอดแถวบัดนี้นี่
แต่ก่อนเราลุกบ่ได้นั่งบ่ได้บ่มีแนวจับ
โอ้ตอนนั้นนั่นพวกหนูมาอันแม่ย่างยังบ่อันนี้เลยเนาะ
แมน
ย่างแบบ
ซักไม้อันนั้นละซักไม้ซักกระเท่า อันนี้ได้แล้วเนี่ยไปตัดฟืนหอบฟืนมาเลย
อันลุกขึ้นเร็วกับ
บ่เป็นหยังลุกขึ้นได้
หน้ามืดบ่ค่ะ
บ่
บ่หน้ามืด
หน้ามาก็บ่มืด ได้แล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ย่างไปเก็บผักเก็บหญ้าเกลือหมูเกลือมัดได้แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เลี้ยงไก่เลี้ยงกาได้แล้วไปได้แล้วแต่กี้นั่นโอ้ยไปบ่ได้แล้วเออตาก็ดีเออตาก็อันฝ้าๆมัวๆอัน
ดีหอดตา
นั่นแจ้งมันก็แจ้ง
อยากให้แม่ฝากถึงคนที่มีอาการคือแม่นะคะถ้าเพื่อเพิ่นแบบเห็นดีบูนแล้วเพิ่นอันกำลังเหมือนตัดสินใจอยู่ว่าจะกินดีบ่ดีค่ะ
ผู้ใดได้เบิ่งนี่แล้วล่ะซื้อกินลองเบิ่งเด้อยาดีบูนหามันดีหามันมีอาการคือยายสาครตามัว หัวเข่าเสื่อม ปวดหัวเข่ากินลองเบิ่ง
แม่ว่าอันราคานี่แพงบ่ค่ะสำอันดีบูนนะคะ
บ่แพงดอกบ่แพงดอกมันเป็นยาดียานั่นอยู่บ่แพงดอก